ข่าวด่วนครับทุกคนกำลังกลายเป็นประเด็นดราม่ารุนแรงอยู่นะครับในช่วงนี้สำหรับประเด็นของน้องคำหล้าลำละครนะครับทุกคน อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับช่อง YouTube หลายช่องให้ความสนใจเยอะมากๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับอุ้มอิ้มได้อ่านคอมเมนต์บอกว่าอุ้มอิ้มคะถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องนำเสนอข่าวเรื่องราวนี้นะครับและต้องบอกว่าข่าวนี้ก็น่าจะเป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะครับที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสจะนำเสนอเรื่องราวของน้องคำหล้าเพราะว่าตอนนี้คือมันอ่าคนกำลังแบบว่าโอ้โหให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาเตือนแล้วก็เข้ามาอ่าพูดคุยแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับบนข่าวนี้เนาะต้องบอกได้ว่าโอ้โหเมื่อวานนี้นะครับน้องคำหล้าได้มีการไลฟ์สดทาง YouTube ครับทัวร์ลงอะสิครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าโอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี ของอ่าหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยก็เข้าไปทัวร์ลงของเธอครับทุกคนคือไปต่อว่าค่อนข้างที่จะโอ้โห ครึ่งเขาเรียกว่าอะไรเลยครึ่งช่องกันเลยทีเดียวนะก็จะมีอ่าชาวเน็ตเนาะแตกออกเป็นสองเสียงบางคนก็บอกว่าดีแล้วแหละไปอยู่ที่ลาวสบายใจกว่าแต่ว่าบางเสียงเนี่ยก็บอกว่า อ่า ทำไมไม่บอกกล่าวแม่พรทำไมไม่บอกกล่าวกับทีมงานก่อนนะครับซึ่งน้องคำหล้าเนี่ยก็ได้บอกว่าบอกกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบอกกล่าวแค่คุณย่าสุภาพแล้วก็คุณพ่อนะครับซึ่งแม่พรพี่ดีเนี่ยเหมือนติดงานนะครับก็เลยไม่ได้โทรบอกครับแม่พรก็เดือดสิครับทุกคนเนาะก็ออกมาไลฟ์สดเดือดแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยพิจารณาเอาว่าอะไรเป็นยังไงนะครับเนาะซึ่งตอนนี้นะครับหลายคนก็คงจะแบบว่า นะครับส่งกำลังใจไปให้แม่พรเนาะทุกคนหลายคนเนี่ยส่งกำลังใจที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้ออกมาพูดนะครับในวันนี้นั่นก็คือมันเกี่ยวพันกันกับว่าอ่าหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าบอสโจเนี่ยตาแหลมคมจริงๆนะครับว่าถ้า คิดถูกแล้วที่ไม่เลือกสาวคนนี้เข้ามาภายในวงนั่นเองครับทุกคนเนาะหลายคอมเมนต์แบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วตอนนี้ก็กำลังกลายเป็นกระแสมากๆในตอนนี้นะครับแล้วต้องบอกว่าตอนนี้นะครับหลายคนเนี่ยอ่าก็เข้าพุ่งประเด็นไปที่สาวคำหล้าว่าเกิดเหตุอะไรทำไมถึงไม่อ่าไป ร่วมงานกับเพชรลำเพลินนะครับต้องบอกว่าชาวเน็ตก็บางคนออกมาพูดบอกว่า เกี่ยวข้องกับประเด็นที่น้องเนี่ยยังไม่ถูกกฎหมายหรือเปล่ายังไม่ได้ไปทำ เรื่องราวให้มันเสร็จสิ้นหรือเปล่าเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานอะไรต่างๆนะครับซึ่งซึ่งแม่พรก็ได้ออกมาพูดแล้วนะว่าในระหว่างที่ทำเนี่ยนะครับทุกคนน้องทำงานไปด้วยเนี่ยเราก็มีการเข้าไปต่างๆครับกับสำนักงานต่างๆเพื่อที่จะช่วยน้องในเรื่องของการทำเรื่องเข้ามาทำงานในไทยนะครับซึ่งก็ไม่ได้นิ่งดูดายไปทำเรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนเนาะแล้วก็ต้องบอกว่า นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็ไปเข้าไปจี้ถามแม่พรนั่นแหละครับทุกคนแม่พรก็บอกว่าได้ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะครับทุกคนเนาะ สำหรับเรื่องราวนี้ครับทุกคนคำหล้าเนี่ยก็มีการให้เหตุผลนะครับว่าไม่ได้ร่วมงานกับเพชรลำเพลินแล้วก็คือตอนนี้คือแบบปลีกตัวออกมาแล้วก็กลับเป็นประเทศลาวของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง น้องก็เหมือนกับมีการบอกว่าคนที่เข้ามาถ่ายคลิปในวงเนี่ยหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรอยากให้ทุกคนมีกระแส นะครับซึ่งอันนี้เหมือนน้องไม่ได้พูดถึงเหตุผลต่างๆว่า ทำไมอะไรยังไงนะครับอันนี้ใครทราบบ้างใครมีข้อมูลบ้างว่าทำไมน้องถึงออกไปแล้วกลับประเทศลาวหรือสปป.ลาวอันนี้ไปฟังไลฟ์สดของน้องก็ไม่ได้เห็นน้องแบบพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับว่าทำไมถึงออกมาแต่ว่า ทางอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ได้มีการเข้าไปดูโพสต์เนาะของช่างแต่งหน้าประจำตัวน้องนั่นก็คืออ่าพี่ภูมิใจเมคอัพนะครับซึ่งพี่ภูมิใจเมคอัพเนี่ยก็ได้มีการออกมาเผยว่าได้มาโพสต์แคปชั่นบอกว่าตาสว่างไปเนาะนะครับหลังจากนั้นก็มีพี่ๆสมาชิกในวงอย่างพี่รถเมย์เองก็มากดก็มาหัวเราะนะครับแล้วก็คนก็มาคอมเมนต์ต่อท้ายบอกว่า อ่า เป็นเกี่ยวกับดราม่านี้หรือเปล่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าที่พี่ภูมิใจเมคอัพเนี่ยได้มีการมาพูดถึงนะครับนะซึ่งพี่ภูมิใจก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดบนรถเนาะบอกว่า คือน้องเหมือนกับว่ายังไม่ได้เต็มที่ที่จะเป็นศิลปินครับทุกคนยังไม่ได้มีความรับผิดชอบมากมายขนาดนั้นประมาณนี้นะครับที่พี่ภูมิใจเมคอัพเนี่ยได้ออกมาพูดถึงน้องคำหล้า นะครับ เหตุผลประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มข่าวกระแสตอนนี้คือยังไม่ฟันธงว่าเขาอาจจะมีปัญหากันหลังบ้านในเรื่องใดเนาะเพราะว่าคือมันยังจับใจความไม่ได้อะว่าทำไมทำไมอะไรยังไงนะครับเพราะแต่ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวนี้เนาะก็ขอให้อ่าหลายคนเนี่ยคือชาวเน็ตแตกเป็นสองเสียงคือไปทัวร์ลงน้องคำหล้าแบบเยอะมากๆนะจะบอกได้ว่านะไปทัวร์ลงแล้วก็พูดแบบต่อว่าค่อนข้างที่จะใช้คำรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับนะหลายคนก็บอกลาวต้มไทยหลายคนก็บอกว่ากลับประเทศตัวเองนั่นแหละดีแล้วหลายคนก็ให้กำลังใจคำหล้านะครับหลายคนก็บอกว่าอ่านี่แหละปั้นปั้นลูกหลานตัวเองดีกว่านะครับอ่าเลือดข้นกว่าน้ำนู่นนี่นั่นครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าโอ้โหช่วงนี้ก็คือกลายเป็นกระแส อ่ารุนแรงมากๆในโลกโซเชียลเนาะ แล้วก็หลายคนก็ไม่อยากให้หมายถึงว่ามาคอมเมนต์เตือนพี่อิมข่าวกระแสนะบอกว่าไม่อยากให้พี่อิมเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็คลิปนี้ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับต้องบอกว่ามันมีกระแสจริงๆเนาะเราถึงเอามาพูดแล้วก็ต้องบอกได้ว่าเป็นกระแสทางด้านลบ มากๆสำหรับเรื่องนี้เป็นตัวอย่างให้กับศิลปินแหละทุกคนอันดับแรกเลยซึ่งก็มีทางสมาชิกในวงก็ออกมาเผยว่าน้องเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่ ยังไม่มีวุฒิภาวะที่จะเป็นศิลปินนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งมันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับศิลปินหลายๆคนนั่นเองครับทุกคนหลังจากที่ก็มีคนมาเผยถึงน้องแบบนี้นะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ทราบเรื่องราวทั้งหมดเนาะว่าทำไมน้องถึงกลับสปป.ลาวนะครับ คือต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองนั่นเองไม่รู้ว่าจะฟังใครดีว่างั้นเถอะอย่างแม่พรก็บอกว่าให้ไปพิจารณาเอาเองค่อยมาเกลียดค่อยนะครับค่อยมาเกลียดค่อยให้ไปพิจารณาว่าคนนั้นเป็นแบบนี้จริงไหมคนนู้นเป็นแบบนี้จริงไหมค่อยมาเกลียดแม่พรนะครับแม่พรก็เผยเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินเอาแล้วกันเนาะพี่มิมข่าวกระแสตอนนี้คือก็ยังไม่ทงแต่ว่าช่วงนี้คือมันดุเดือดมากคอมเมนต์แบบโอ้โห นะครับรุนแรงมากๆแล้วก็ต้องบอกว่านะจริงๆแล้วคนที่มีกระแสเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับคุณภาพอย่างที่หลายๆคนบอกเนาะ ไม่ใช่แค่มีกระแสแต่ว่าเสียงไม่ผ่านนู่นนี่นั่นแบบนี้ก็ถือว่ามันก็ยังไม่ใช่คุณภาพ คือมันก็ขายได้ไม่นานนะครับทุกคนพูดตรงๆแบบนี้เลยแล้วกันเนาะถ้า น้ำเสียงดี มีสตอรี่ที่ดีมีเรื่องราวที่ดีนะครับแล้วก็ประพฤติตัวดีมีความรับผิดชอบใครตำหนิมาก็พร้อมที่จะปรับปรุงอันนี้คือคนที่มีคุณภาพจริงๆนะครับแต่ถ้าแบบ คนตำหนิมาแล้วรับไม่ได้ คนตำหนิมาแล้วไม่เอาแบบฉันยืนยันว่าฉันเสียงดีอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือไม่ใช่คนที่มีคุณภาพเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิมข่าวกระแสก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องราวนี้แค่นี้นะครับก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ตกลงด้วยดีนะครับขอให้ลงเอยด้วยดีก็แล้วกันสำหรับเรื่องนี้เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้คือเป็นกระแสมากๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นในแอปดำไม่ว่าจะเป็นในแอป YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ต่างๆคนพูดถึงเยอะมากๆแล้วก็คิดว่านะครับเพชรลำเพลินเนาะก็น่าจะหาเพชรเม็ดใหม่มาปลุกปั้นได้แหละนะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนจะไปคลิปนี้อ่ะใครรู้บ้างสาเหตุที่น้องกลับสปป.ลาวคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใต้คลิปนี้เนาะแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ